วิธีแปะลิงก์ Shopee Affiliate บน Facebook Story เพื่อเพิ่มยอดขายทำตามนี้ สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ เดี๋ยววันนี้มีเทคนิคการเอาลิงก์สินค้าเนี่ยของ Shopee Affiliate มาแปะไว้บน Facebook Story เพื่อเพิ่มยอดขาย แต่ว่าการแปะบน Facebook Story เนี่ยเราต้องทำทุกวันนะครับ เพราะว่า Story เนี่ยมันจะขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็จะถูกเอาออก ก็เพื่อนๆก็ไปทำตามนี้เพื่อ ลองเพิ่มเป็นเทคนิคในการใช้ในการเพิ่มยอดขายดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนี้ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ส่วนท่านใดที่สนใจนะครับ การทำนายหน้าทุกแพลตฟอร์มก็สนใจสามารถทักได้ที่ lineOA ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาเรียนคอร์สเรียน สามร้อยเก้าสิบเก้า สามารถติดตะกร้าได้ทุกแพลตฟอร์ม เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ Shopee Affiliate ใน Facebook Story กันนะ อันดับแรกก็เข้ามานะครับ ผมก็เหมือนเดิมไปที่สิ่งที่ฉันถูกใจ ใครยังไม่สมัคร Shopee Affiliate ไปสมัครนะครับ แล้วก็ฝากคอร์สเรียน สามร้อยเก้าสิบเก้า การเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์มเนาะ สนใจทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์หรืออยู่ใต้คลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเข้าไปตรงนี้ กดคลิกเข้าไป ผมมีวิดีโอที่ผมโหลดมาแล้วนะครับ ผมจะเข้ามาในนี้เพื่อเลือกสินค้าที่เป็น Extra Com ที่ผมเลือกไว้ทั้งหมดนะ เพื่อเพื่ออะไรปลอดภัยครับ เพราะว่าตอนนี้สินค้าใน Shopee มีทั้งที่แบบเราได้รับคอมมิชชั่นแล้วก็ไม่ได้รับคอมมิชชั่นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ใช้วิธีนี้ดีที่สุด เดี๋ยวหาสินค้าก่อนนะ อยู่ไหนวะ นะเจอแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ ผมก็จะคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ไปคัดลอกลิงก์ อืมแล้วก็กดคัดลอกลิงก์เลยนะครับ อันเนี้ยวิธีการแชร์มันจะไม่เหมือนกันเนาะ เสร็จแล้วเข้าไปใน Facebook นะครับ ตรงนี้ปั๊บ คือแต่ก่อนเนี่ยผมจะแชร์ ผมจะเอามาวางไว้ในนี้ก่อนนะทุกคนเนี่ย ผมก็จะเลือกลบนะครับ เลือกลบลิงก์เนาะ แล้วเราก็เอาลิงก์มาวาง ใครสนใจคอร์สเรียนก็ทัก lineOA ตรงนี้ได้เลยเนาะนะครับ เนี่ยเอามาวางไว้นะ แล้วก็เข้าไปใน Facebook ของเรา แล้วเราก็เลือกเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือก Story แบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เราก็เลือกวิดีโออ่ะ ผมเลือกวิดีโออันนี้
หลังจากที่เราเลือกวิดีโอแล้วก็ไปคลิกตรงคำว่าสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ไปหาคำว่าลิงก์คลิกตรงลิงก์เข้าไป เขาก็จะให้เราเอาลิงก์เนี่ยมาวาง เราก็ไป copy ลิงก์นะครับ ที่เราเอาไปวางไว้ในโน้ตเมื่อกี้นี้ เอามาวางไว้ตรงนี้ ที่เอาไปวางไว้ก่อนมันจะได้ง่ายนะครับ ทีนี้เขาก็จะมีให้เราใส่ข้อความข้างล่างเห็นไหมครับ เราก็ไปใส่ข้อความ ทีนี้การใส่ข้อความเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะวางข้อความได้ อย่างเช่น เราอาจจะไปดูเรื่องของโปร มีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสินค้านี้เป็นช็อปมอลเป็น flash sale หรืออะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เราก็สามารถเอาพวกนี้มาเล่นได้เลยหรือเราสามารถพิมพ์ได้ ลดพิเศษ ราคาพิเศษ ราคาวันนี้เท่านี้ ลดเท่านี้อะไรเงี้ย ซึ่งในหัวข้อพวกนี้มันเราสามารถเขียนใน เราสามารถเขียนใน Story ของของ Facebook ได้หมดเลยนะครับ ไม่ได้ผิดเนาะแล้วก็ไม่ได้ละเมิดด้วย มันก็จะใช้งานง่าย อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตะกร้าใน Story นะ ก็แนะนำอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ให้เสร็จนะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วเราก็สามารถกดตรงคำว่าเพิ่มได้เลยนะครับ อ่า ก็จะได้เป็นลิงก์แบบนี้มา อันใหญ่ๆแบบนี้เลย ขยายออกมาได้นะ เอานิ้วชี้กลางออกมา แล้วเราก็กดเข้าไปที่สติ๊กเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปเลือกตัวปักหมุดเห็นปะก็คือเอาไอ้ตัวเนี้ยมาวางเพื่อคล้ายๆกับเป็นพิกัดเวลาที่ลูกค้าเข้ามาดูนะครับ อันนี้เราก็กดแชร์ได้เลยนะ พอเรากดแชร์ไปแล้วทีนี้ก็รอให้วิดีโออัปเดตเสร็จนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าหลังจากอัปเดตแล้วเป็นยังไง หลังจากอัปโหลดเสร็จแล้วเราลองคลิกเข้ามานะทุกคนเห็นไหมก็จะมีลิงก์อยู่ตรงนี้ พอเรากดคลิกเข้าไปเนี่ย ก็จะมีคำว่าไปที่ลิงก์กดไปที่ลิงก์ครับ ระบบก็จะพาเข้าไปหน้า Shopee มันก็จะให้เราเปิดจากแอปถ้าเรามี
เห็นไหมครับข้างบนมันไปที่ Shopee เปิดแอป นี่ อ่ะมาหน้านี้ลูกค้าเขาคลิกสั่งซื้อเราได้รับคอมมิชชั่น หรือลูกค้าไปซื้อสินค้าคนตัวคนอื่นภายในภายใน เจ็ด วันเราได้รับคอมมิชชั่นด้วยนะวิธีการทำง่ายๆก็ทำแบบนี้ แต่ว่าโพสต์ใน Story เนี่ยมันจะโพสต์ทุกต้องโพสต์ทุกวันนะครับ ต้องโพสต์ทุกวันต้องปรับทุกวันแล้วกัน ไม่งั้นมันก็จะไม่ขึ้นให้นะครับ เพราะว่ามันมันแค่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ลองเอาไปใช้กันดู ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าขอบคุณเพื่อดันฟีดคลิปนี้ และอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆนะครับ